Podcast ENDTIMES.
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราละเลยความหวังใจแห่งการถูกรับขึ้นไปของผู้เชื่อ การถูกรับขึ้นไปของผู้เชื่อคือหัวใจหลักแห่งความรอดในวาระสิ้นยุคคริสตจักร จะเกิดอะไรขึ้นหากผู้เชื่อละเลยความหวังใจแห่งความรอดที่แท้จริงในยุคสุดท้ายนี้ The Blessed Hope หลักประกันแห่งความหวังที่เป็นสุขของเราได้หายไปจากใจของเราหรือไม่ ความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นเมื่อความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าถูกแปรเปลี่ยนไป การปรากฏของพระเยซูบนฟ้าอากาศ และความคาดหวังอย่างกระตือรือร้นที่เต็มไปด้วยความยินดี กลายเป็นแทนที่ด้วยสิ่งอื่น สิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับพระกายของพระคริสต์ ผู้ได้ทรงเลือกสรรไว้เป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ อัครทูตเปาโลได้เน้นย้ำความเชื่อแห่งการถูกรับขึ้นไปในทุกๆการประกาศข่าวประเสริฐในแทบทุกเมืองที่ท่านไป อัครทูตเปาโลได้รับการเปิดเผยสำแดงเรื่องราวแห่งข่าวประเสริฐ โดยพระเยซูมาปรากฏพระองค์เองต่อท่าน ทำให้ท่านได้เข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งแห่งข่าวประเสริฐ โดยเฉพาะข่าวประเสริฐแห่งวาระสุดท้าย ซึ่งเปี่ยมด้วยความหวังอันน่ายินดีอย่างเปี่ยมล้น ท่านเชื่อมั่นอย่างสุดใจว่าวิสุทธิชนในวาระสุดท้ายจะถูกรับขึ้นไปโดยไม่ประสบกับความตาย หนึ่ง เทสะโลนิกา บทที่หนึ่ง ข้อที่แปดถึงสิบ เพราะว่าคำสอนเรื่ององค์พระผู้เป็นเจ้าได้เลื่องลือออกไปจากพวกท่าน ไม่ใช่แต่ในแคว้นมาซิโดเนียและในแคว้นอาคยาเท่านั้น แต่ความเชื่อของท่านในพระเจ้าได้เลื่องลือไปทุกแห่งหนจนเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก เพราะคนเหล่านั้นร่ำลือกันว่าพวกท่านให้การต้อนรับเราดีขนาดไหน และกล่าวถึงการที่ท่านได้ละทิ้งรูปเคารพและหันมาหาพระเจ้าเพื่อรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และเที่ยงแท้ และรอคอยพระบุตรของพระเจ้าจากสวรรค์ ซึ่งพระองค์ทรงให้เป็นขึ้นจากตาย คือพระเยซูผู้ทรงช่วยเราให้พ้นจากพระพิโรธที่จะมีมาภายหน้านั้น การรับใช้ในสมัยคริสตจักรยุคแรก สะท้อนเป้าหมายสูงสุด คือการรอคอยพระบุตรของพระเจ้าจากสวรรค์ ผู้ซึ่งเป็นขึ้นจากตาย และผู้ที่จะช่วยให้รอดพ้นจากพระพิโรธที่จะมีมาในภายภาคหน้านั้น ดูเหมือนว่าในพระคัมภีร์ใหม่แทบทุกเล่ม อัครทูตเปาโลได้ให้ความสำคัญกับถ้อยคำแห่งชีวิต ที่เล็งถึงการปรากฏของพระผู้ช่วยให้รอด และการทรงไถ่ที่จะมาถึงด้วยถ้อยคำเช่น การทรงไถ่ร่างกายของเรา กายนิรันดร์ กายอมตะ ความหวังที่มีชีวิต พระเมตตา การรอดพ้นจากพระพิโรธ ซึ่งสะท้อนหัวใจหลักของถ้อยคำเหล่านี้ คือการถูกรับขึ้นไปของผู้เชื่อ หนึ่ง เทสะโลนิกา บทที่สี่ ข้อที่ สิบสาม ถึง สิบแปด แต่พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่อยากให้ท่านไม่ทราบถึงเรื่องคนเหล่านั้นที่ล่วงหลับไปแล้ว เพื่อท่านจะไม่เป็นทุกข์โศกเศร้าอย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวัง เพราะถ้าเราเชื่อว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนและทรงคืนพระชนแล้ว เช่นเดียวกันกับบรรดาคนที่ล่วงหลับไปในพระเยซูนั้น พระเจ้าจะทรงนำคนเหล่านั้นมากับพระองค์ด้วย ในข้อนี้เราขอบอกให้ท่านทราบตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่า เราผู้ยังเป็นอยู่และเหลืออยู่จนถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา จะล่วงหน้าไปก่อนคนเหล่านั้นที่ล่วงหลับไปแล้วก็หามิได้ ด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเองจะเสด็จมาจากสวรรค์ ด้วยเสียงกู่ก้อง ด้วยสำเนียงของเทพบดี และด้วยเสียงแตรของพระเจ้า และคนทั้งปวงที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเราทั้งหลายซึ่งยังเป็นอยู่และเหลืออยู่ จะถูกรับขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้น เพื่อจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศ อย่างนั้นแหละ เราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจ เหตุฉะนั้นจงปลอบใจกันและกันด้วยถ้อยคำเหล่านี้เถิด นี่คือคำปลอบใจที่ดีที่สุดสำหรับบุคคลผู้สูญเสียผู้เป็นที่รักไป การจากไปและหวังใจว่าจะได้พบกันอีก เป็นความหวังที่ให้ชีวิต ความเชื่อนี้ช่วยให้ผู้เชื่อมากมายทั่วโลกได้รับความหวังและกำลังใจ และถ้อยคำที่มีชีวิตเช่นนี้ไม่ควรพูดกันแค่ในพิธีไว้อาลัยเท่านั้น แต่ควรพูดกันให้บ่อยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเวลาปลายยุค หนึ่ง โครินธ์ บทที่ สิบห้า ข้อที่ ห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบสาม ดูก่อน ข้าพเจ้ามีความลึกลับที่จะบอกแก่ท่าน คือว่าเราจะไม่ล่วงหลับหมดทุกคน แต่เราจะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่หมด ในชั่วขณะเดียว ในพริบตาเดียว เมื่อเป่าแตรครั้งสุดท้าย เพราะว่าจะมีเสียงแตร และคนที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาปราศจากเปื่อยเน่า แล้วเราทั้งหลายจะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ เพราะว่าสิ่งซึ่งเปื่อยเน่านี้ต้องสวมซึ่งไม่เปื่อยเน่า และซึ่งจะตายนี้ต้องสวมซึ่งจะไม่รู้ตาย อัครทูตเปาโลได้เปิดเผยความล้ำลึกถึงการเปลี่ยนแปลงกายใหม่ในชั่วพริบตาเดียว ท่านได้เห็นนิมิตและการเปิดเผยสำแดงนี้ และท่านเชื่อหมดหัวใจว่าพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมกายนิรันดร์ไว้สำหรับผู้เชื่อทุกคน จะเกิดอะไรขึ้นหากเราละเลยความหวังใจแห่งการถูกรับขึ้นไปของผู้เชื่อ การละเลยความหวังใจแห่งการถูกรับขึ้นไปหรือ Rapture อาจส่งผลหลายด้านทั้งในฝ่ายจิตวิญญาณและฝ่ายกายภาพของชุมชนดังนี้ หนึ่ง ทำให้จิตวิญญาณอ่อนล้าและขาดแรงจูงใจ ข้อพระคัมภีร์ หนึ่ง เทสะโลนิกา บทที่ สี่ ข้อที่ สิบแปด เน้นให้ผู้เชื่อปลอบใจกันและกันด้วยถ้อยคำเหล่านี้ หมายความว่าความหวังนี้เป็นแหล่งกำลังใจ หากละเลยอาจสูญเสียความมั่นใจในการเผชิญความยากลำบากหรือความทุกข์ในโลก ผลกระทบ ผู้เชื่ออาจรู้สึกว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณขาดเป้าหมายระยะยาว นำไปสู่ความเฉยชาหรือสูญเสียความกระตือรือร้นในการดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า สอง ก่อให้เกิดความไม่พร้อมฝ่ายวิญญาณ ความหวังในการถูกรับขึ้นไปเชื่อมโยงกับการเตรียมตัวสำหรับการเสด็จกลับมาของพระคริสต์ มัทธิว บทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสี่ การละเลยอาจทำให้ผู้เชื่อไม่ตระหนักถึงความจำเป็นในการรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์หรือเฝ้าระวังในฝ่ายจิตวิญญาณ ทำให้ผู้เชื่อวางใจแต่เพียงในฝ่ายโลกนี้เท่านั้น ผลกระทบอาจเกิดความประมาท ละทิ้งการสำรวจตนเอง หรือไม่เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับเหตุการณ์แห่งวาระสุดท้ายตามในพระธรรมวิวรณ์ สาม อาจก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชนคริสตจักร ความหวังใจแห่งความรอดนิรันดร์นี้มักส่งเสริมและกระตุ้นเร้าให้คริสตจักรร่วมกันสนับสนุนและประกาศข่าวประเสริฐ ทีตัส บทที่ สอง ข้อที่ สิบสาม หากขาดไปอาจลดความเร่งด่วนในการแบ่งปันความเชื่อหรือสร้างสายสัมพันธ์ในกลุ่มผู้เชื่อ อีกทั้งลดทอนการตื่นตัวตื่นรู้ฝ่ายวิญญาณกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ผลกระทบ ความร้อนรนในการเต็มล้นในพระวิญญาณอาจหายไปจากคริสตจักร เพราะคริสตจักรจะเน้นหนักไปที่การแก้ปัญหาในโลกแห่งยุคปัจจุบัน มากกว่าการเตรียมพร้อมเป้าหมายสำหรับอนาคต การหลับไหลฝ่ายวิญญาณอาจเกิดขึ้น การสังเกตวิญญาณอาจถูกลบเลือนไปจากชุมชน และศัตรูแห่งความเชื่อก็พร้อมจะเข้ามารุกราน ทำให้ชุมชนผู้เชื่ออ่อนแอ สี่ อาจก่อให้เกิดการตีความศาสนศาสตร์ใหม่ และการสวมรอยของศาสนศาสตร์เทียมเท็จอื่นๆ ความหลากหลายในนิกายที่เพิ่มขึ้น นิกายบางกลุ่มไม่เน้นการถูกรับขึ้นไป แต่เน้นย้ำถึงการเสด็จมาครั้งที่สอง ดังนั้นการละเลยอาจส่งผลต่อการตีความทางศาสนศาสตร์ใหม่ๆที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงการสวมรอยของคำสอนเท็จอื่นๆ เช่น ลัทธิเอเลี่ยน ลัทธิทางวิทยาศาสตร์ ลัทธิมอร์มอน และลัทธิอื่นๆที่บิดเบือนพระธรรมวิวรณ์ ผลกระทบอาจเกิดการปรับเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับยุคสุดท้าย เช่น หันไปสนใจพระมหาบัญชา มัทธิว บทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สิบเก้า หรือการรับใช้สังคมมากขึ้น เหมือนดั่งองค์กรเพื่อสังคมและสิทธิมนุษยชนทั่วไป แทนที่จะจดจ่อรอคอยเหตุการณ์อนาคตตามคำพยากรณ์ของพระเจ้า หรือในเรื่องฝ่ายวิญญาณที่คริสตจักรควรยึดถือ หรือการหันไปสนใจชีวิตที่ปลอดภัยมั่นคงในโลกนี้ คือวัตถุนิยม มากกว่าการเตรียมตัวให้พร้อมในฐานะเจ้าสาวของพระคริสต์ คือเติมน้ำมันให้เต็มตะเกียงเป็นต้น การร่วงหล่นของพระคุณและอพอสตาซีอาจเกิดขึ้นได้เมื่อความหวังใจแห่งชีวิตของเราไม่ตรงกันกับอัครทูตยุคแรก อัครทูตเปาโลเน้นย้ำในคำสอนเรื่องนี้ต่อทิตัส ลูกฝ่ายวิญญาณของท่าน และคำสอนของท่านยังคงตกทอดมาถึงชนรุ่นเราในยุคปัจจุบัน ทิตัสบทที่สอง ข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบห้า เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าปรากฏแล้ว เพื่อช่วยทุกคนให้รอด และเพื่อสอนเราให้ละทิ้งความอธรรมและโลกิยตัณหา และให้ดำเนินชีวิตในยุคนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะ อย่างชอบธรรม และให้ดำเนินตามทางพระเจ้า ในขณะที่เรากำลังรอคอยความหวังอันน่ายินดี และการมาปรากฏของพระสิริของพระเจ้ายิ่งใหญ่ คือพระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระองค์ประทานพระองค์เองแก่เรา เพื่อไถ่เราให้พ้นจากการอธรรมทุกอย่าง และเพื่อชำระเราให้บริสุทธิ์ จะได้เป็นประชากรของพระองค์โดยเฉพาะ ซึ่งมีใจกระตือรือร้นที่จะทำการดี จงใช้ข้อความข้างบนนี้พูด เตือนสติ และตักเตือนพวกเขาด้วยอำนาจอย่างเต็มที่ อย่าให้ใครสบประมาทท่านได้ แท้ที่จริงพระคุณของพระเจ้าก็ได้ปรากฏแล้ว คือการละทิ้งเปลือกนอกของโลกนี้ และรอคอยความหวังอันน่ายินดี ที่จะไถ่เราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายในโลก และยุคแห่งการอธรรมที่จะมาถึง บทความโดย ทีมคริสตจักรสตูล
อ่านโดยลัคนาบุญบุตร